หลังจากที่น้องๆนะครับทั้ง สี่ ทำภารกิจเกี่ยวกับฟุตบอลมา สาม อี พี เต็มแล้วนะครับ ใน อี พี สุดท้ายนี้ เราจะพาน้องๆไปชมเมืองครับ ชิมอาหารอร่อย แล้วก็ช้อปปิ้งอาวุธประจำกายคู่ใหม่ เราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าเมจิ
เย
ที่แป้ลว่ายี่ห้อนมยี่ห้อหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
บรรยากาศดีมากครับทุกคนครับ อย่างที่บอกว่าอากาศตอนนี้ประมาณสักสิบกว่าๆ
ใช่เออ
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาที่ศาลเจ้าเมจิ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยต้องมีการล้างมือด้วยนะ
อืม
ล้างมือไม่ใช่ว่าจุ่มปุ้มไม่ได้อันนี้คือไร้อารยธรรม
ไม่ได้ เออ
คือมันต้องมีขั้นมีตอนมีกระบวนการเดี๋ยวไปดูว่าทำยังไง
เดี๋ยวครูกิฟทำให้ดู
อ๋อเดี๋ยวให้บอมทำให้ดู
โอเค เข้าไปดูข้างในกันทุกคนป่ะ
ใบนี้ไม่ถือว่าดีหรือไม่ถือว่าเลวอะค่ะ ประมาณว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ดอกไม้จะบานสวยงามก็ต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาขัดเกลาหน่อยประมาณนี้ค่ะ
อ่าไง สาธุค่ะ นี่ครับทุกคนครับ
อันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นแผ่นไม้สำหรับเขียนคำอธิษฐานลงไป
แล้วเขาบอกว่าอย่างที่เมื่อกี้ข้อมูลเขาบอกอะครูกิฟเขาบอกตรงนี้เป็นแบบว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เนี่ย ว่า อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่ามาเขียนว่าเออขอให้เรื่องนั้นเรื่องนี้หายไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ดีก็ให้ออกไปอะไรอย่างนี้ศาลเจ้าเมจิเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเด่นเรื่องการที่ว่าเออปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายใช่ไหมแต่เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวครูกิฟพาไปดูเกี่ยวกับความรัก
อ๋อ อ่า อ๋อใช่เพราะว่าตำนานเขาบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักอันนี้คือต้นไม้เขาบอกว่าถ้าหากว่าไปยืนถ่ายตรงนั้นคู่กันก็จะได้ครองรักกันตลอดไปก็ตอนนี้เราเห็นสองคนนั้นนะคะที่ไปถ่ายด้วยกันน้องทิวกับน้องเอ่อมาร์คป่ะถ่ายด้วยกันครองรักกันตลอดไป
ครั้งแรกที่กินเทมปุระเป็นความรู้สึกที่แบบ ใหม่มากเลยครับคือมันเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้กินอร่อยมากเลย
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกหนึ่งจุดเช็คอินของญี่ปุ่นค่ะนั่นคืออาซากุสะ Temple
อาซากุสะนะครับทุกคนครับนี่วันนี้เป็นวันที่เดี๋ยวจะพามาท่องเที่ยว
ใช่
คนนี้เขาทำการบ้านมัน
รู้อะไร
รู้ไหมวัดนี้อะไรเด่น
อะไรเด่น
อ่านี่เป็นไงเด่นปะล่ะ
เฮ้ยถือว่าทำการบ้านมาได้ดีนะ คือถ้าถ้าตอบว่าเสาเนี่ยผิด
ครับผม
การบ้านผิดนะคะเออใช่โคมไฟมันเด่นสุดเพราะว่าเขาบอกมันเป็นวัดที่มีโคมเนี่ย
เออ
very big คือใหญ่มากอืม
ครับ เอาจริงๆก็หนึ่งเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ที่เวลาคนมาเที่ยวที่โตเกียวอ่ะ
มาโตเกียวอ่ะอืม
ก็จะมาท่องเที่ยวกัน
ใช่
มาไหว้พระกันแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในวัดที่เด่นเรื่องของแบบของกินของอะไรด้วยนะคือมีตะลงตลาดด้วยแล้วก็มีเรื่องราวด้วยประเด็นก็คือเมื่อกี้เนี่ยรู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามาขอพรเรื่องการเรียนด้วยนะ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นอาจจะเหมาะน้องๆนะ
อ่า
เออเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนครับไปเลย
ไปดูข้างในเลยค่ะ
วันนี้ไปเที่ยววัดอาซากุสะมีคนไปเที่ยววัดเยอะครับ เหมือนเป็นศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเมืองโตเกียวครับ
ก็เห็น วัดที่มันแตกต่างจากไทยครับเห็นของจริงก็แบบใหญ่มากแล้วก็สวยครับ ก็มีแบบคนไปเที่ยวเยอะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็พาน้องๆนะคะ เดินมาถึงด้านในแล้ว ซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าตอนแรกเนี่ยระยะทางเนี่ยนิดเดียวแต่เดินนานมากเพราะว่าหยุดทุกร้านเลย
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนนะเห็นที่มันเป็นโคมใหญ่ๆตรงทางเข้า แล้วก็ตรงก่อนที่จะมาเข้ามาถึงตัววัดเนี่ย
อ่า ครับ
นั่นคือมีคนบริจาคนะ
โอ
ร้อ้ยล้านเยนหรือว่า สามสิบ ล้านบาท
โห
แล้วมันเป็น feel แบบ feel ไทยเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็จะมีชื่อคนบริจาคอยู่ข้างใต้
อาจจะเป็นในไทยก็อภินันทนาการโดยอะไรอย่างงี้อ่า
เอ อแปะป้ายใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เมื่อกี้นี้เนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันจะมีกำแพงที่เป็นโคมขาวๆ
ครับ อืม
อันนั้นก็เป็นบริจาคเหมือนกัน
โอ
เอ้ อ ก็จะมีแบบว่ามีความเป็นกิมมิคที่มันเออเป็นความเป็นเอเชียดีเออแต่มันก็สวยนะ
อ่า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  คือทุกการบริจาคเขาเรียกว่าบริจาคที่เยอะๆแบบนี้มันก็คงมีเรื่องเล่า
ใช
ว่าเออ่เขามาแล้วเขาก็ขอพรแล้วมันก็เป็นอย่างที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
อ่าอาจจะเป็นอะไรแบบนั้น
บริจาคทำบุญให้กับทางวัดซึ่งเอาจริงๆมันก็เขาเรียกว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าเงินที่เขาบริจาคมามันก็ทำให้วัดนี้เป็นหนึ่งในวัดที่ เขาเรียกว่าเป็น destination หลัก
มีชื่อเสียงใช่เป็นกิมมิคที่บอกว่าต้องเป็นจุดเช็คอินในสมัยนี้เอออีกไม่กี่ก้าวจะถึงข้างในวัดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ของนักท่องเที่ยวเนาะ อืมอืมอืม ครับ อืมครับ เออแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อก็ ติดตามกันได้แล้วกันนะฮะไป หนึ่งสัญลักษณ์ที่มีในหลายๆ ศาลเจ้า
อ่าใช่
วัดในญี่ปุ่นที่แบบจะเป็นที่ให้ล้างมือ
ใช่ จะมีการล้างมือ
ล้างสิ่งไม่ดีออกไป
ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมีกระบวนการในการล้างนะไม่ใช่แบบล้างแบบ ไม่ใช่แบบแบบว่าล้างแบบถูซอกนิ้วโควิดไม่ใช่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่เขาก็จะมีแบบ อ่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นแบบ
ซ้ายมาขวา
เหมือนเป็นตะบวย
อ๋อใช่กระบวนแล้วก็ราดใช่ไหม
อ่าก็จะตักซ้ายลดขวาตักขวาลดซ้ายแล้วก็ตักเพื่อให้ล้างที่ด้ามจับแต่พอมันมีเรื่องโควิด
เออ อ่า อื
กาลเวลาผลัดเปลี่ยนไปมันก็ทำให้
ม
เขาเขาก็เปลี่ยนอ่า
ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แต่ละที่เนี่ย
อืม
ที่ล้างมืออ่ะมันก็จะแตกต่างกันไป
อืมตอนนี้มือชาเลยครับ <chuckles> น้ำเย็นมาก
ล้างมือมาใช่ไหม น้ำเย็นเออมันก็อาจจะเป็นว่าเป็นตามแล้วแต่สถานที่ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อที่นี้เนี่ยเขามีความเป็นมาแบบนี้แล้วก็เน้นอะไรแบบไหน
<chuckles> อืม เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นทั้งหมด ของวัดอาซากุสะ
อืม
ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนแล้วก็เผื่อใครจะตามมาก็จะได้ตามรอยกันได้ว่าเฮ้ยเตรียมเตรียมมาจะเจออะไร
ใช่ค่ะ อืม ใช
เข้ามามีเรื่องราวของโคมมาล้างมือกันตรงนี้เรื่องควันเรื่องอะไรก็ตามรอยกันมาแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเขาเรียกว่ามาแล้วก็จะได้สิ่งดีๆกลับไปเหมือนกัน
่ ใช่ อืม
ป่ะเพราะฉะนั้น ไปลุยกันต่อ วันนี้น้องๆก็ต้องเซอร์ไพรส์กันอีกรอบนะครับแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์พาน้องๆไปชิมกาแฟร้านโปรดของพี่เจนะครับใจกลางกรุงโตเกียวครับแถมยังพาน้องๆไปเดินเล่นนะครับชมบรรยากาศในย่านฮาราจูกุรวมไปถึงในย่านโอโมเตะซันโดอีกด้วย
เซอร์ไพรส์ครับตอนแรกก็นึกจะพาไปร้านรองเท้าครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะไปเจอพี่เจครับพี่เจก็ได้เลี้ยงกาแฟครับแล้วก็พานั่งคุยนั่งเล่นกันครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เจอครับเพราะว่าได้เจอเมื่อวานก็ว้าวเลยครับแบบตกใจแล้ว ได้เจอวันนี้ก็ตกใจครับแล้วก็พี่เจก็มาเลี้ยงกาแฟเลยครับ
ไม่เคยคิดแล้วว่าจะได้แบบว่าเดินตามพี่เจซื้อของครับดูพี่เจซื้อของ ร้านสตั๊ดก็แบบ แบบว่ามีแบบสตั๊ดที่หายากอะไรเงี้ยที่แบบว่าที่ไทยแบบไม่นำเข้ามาแล้วแบบตัวที่ผมอยากได้นะครับ
ตอนนี้ไปซื้อรองเท้าได้รองเท้า Nike Air Zoom ตัวล่าสุดมาครับสีชมพู ที่ไทยไม่ได้มีเป็นชั้นเรียงเป็นระเบียบขนาดนี้ครับ ก็เปิดหูเปิดตาดีครับ
วันนี้ช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้าง
ก็
ก็ได้เป็นรองเท้าครับแล้วก็พวงกุญแจโมเดลของมิซูโน่เอาไปสุ่มแจกเพื่อนในทีม เพราะแบบเขาแบบทำงานมันเหนื่อยครับ แบบช่วยกันเล่นมาจนให้ผมได้มา ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อยากขอบคุณทีมงาน Siamsport ทุกๆคนครับ เพราะว่าถ้าสมมติไม่มีพวกพี่ๆผมก็คงไม่ได้มา ก็ไม่มีพวกพี่ดูแล ก็คงไม่มีใครพาไปเที่ยว ไม่มีใครพามาญี่ปุ่นครับ ไม่มีใครดูแลเรื่องเอกสารเรื่องการเตรียมตัวมาญี่ปุ่นครับ ก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับ
อยากขอบคุณพี่ๆเรื่อง ตามเอกสารเรื่องแบบที่คอยดูแลเรื่องแบบการดูแลในการใช้ชีวิตการกินอาหารครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำให้พวกผมสี่คนได้มาอยู่ที่นี่
อยากขอบคุณ พวกพี่ๆที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ ทีมงาน Siamsport แล้วก็ทาง J.LEAGUE ครับที่มอบโอกาสให้ผมแบบ เหมือนแบบเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบ มีความฝันว่าแบบอยากเล่นฟุตบอลที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบมอบโอกาสให้ผม ให้แบบทำความฝัน ได้แบบเป็นจริงอีกขั้นหนึ่งครับ ขอบคุณครับ